สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องเจเจหาเรื่องมาเล่าครับ ในวันนี้นะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าเหรียญทองแดง เอาชนะเวียดนามไปได้ 3-0 เซตนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงคุยหลังเกมต้องไปชมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับ เรามาฟังคอมเมนต์ฝั่งเวียดนามกันว่า หลังจากที่เขาพ่ายให้กับไทยถึง 3-0 เขามีคอมเมนต์และก็มีความคิดเห็นอย่างไรครับ ในวันนี้นะครับผมนำคอมเมนต์มาแปลให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นลองมาฟังกันดูนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์กันนะครับ ก็อยากฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเจเจหาเรื่องมาเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลองไปฟังกันดูครับ ว่าฝั่งเวียดนามมีความคิดเห็นอย่างไร หลังจากทีมเขาแพ้ให้กับไทยครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ โดยคอมเมนต์แรกบอกว่า สาวหล่อของทีมชาติไทยมีไหมในเกมนี้ ซึ่งสาวหล่อที่เวียดนามชอบแบบชอบมากๆ ก็จะเป็นวิภาวีสีทองนะครับ หมายเลข1ของเรานั่นเอง ซึ่งฝั่งเวียดนามไม่รู้เป็นอะไรชอบมากชอบคนนี้มาก แบบเอ้ยชอบคนนี้ใจละลายเขาบอกว่าคนนี้หล่อมากครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่เราเจอไทยอีกแล้วเหรอ ไม่ว่าจะรายการไหน เราก็ต้องเจอไทยอีกแล้วเหรอ เราจะพัฒนาได้ไงถ้าเราเจอแต่ไทย ไทยทำให้เราดูแย่ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ดูแย่ขนาดนั้น ซึ่งในคอมเมนต์นี้ก็จะเหมือนประมาณว่าเขาแบบเขาเบื่อไทยแล้วครับ รู้สึกว่าเบื่อไทยแล้ว เพราะว่าจะไม่รายการไหนก็เจอแต่ไทยตลอดเลย แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่าเซต1เซต2เราควรที่จะได้เซตนะ แต่ทำไมเราถึงแพ้ล่ะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะโค้ชหรือเป็นเพราะนักเตะที่ทำให้เราแพ้ ซึ่งเวียดนามในเกมนี้นะครับ มีคอมเมนต์ส่วนมากเลยที่จะแบบวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการแก้เกมของโค้ชฝั่งเขานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขารอคอยที่จะให้โค้ชคนนี้เลิกคุมทีมเวียดนามได้แล้ว เพราะว่าทำเวียดนามแพ้มาหลายทีม แล้วก็แพ้ให้ไทยบ่อยตลอด แพ้ให้ไทยตลอดเลย ทำให้แบบชาวเวียดนามก็ไม่อยากที่จะทนกับโค้ชคนนี้แล้วครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ กล่าวว่าจิตใจของโฟทีแข็งแกร่งเกินไป เราสู้กับปีศาจแต่เราก็สู้ได้ดีนะ มีความกระตือรือร้น มีความกระตือรือร้นที่อยากจะชนะ เราอยากชนะไทย แต่เรายังดีไม่พอ ขอบคุณนะโฟทีที่ทุ่มเท ซึ่งโฟทีในที่นี้นะครับ ก็คือทางที่ทางทุยของฝั่งเวียดนามนั่นเองครับ โดยเขาจะเรียกชื่อย่อว่าโฟทีครับ และก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่ายอมรับจริงๆว่าไทยดีกว่าเราแน่นอนเลย แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ บอกว่ามุ่งมั่นตลอด มุ่งมั่นต่อไป เราได้ top 4 มาของเอเชียก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ใน 5 ปีนี้เราถือว่าเราฝึกฝนได้ดีและก็คุ้มค่ามากๆใน 5 ปีนี้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าใช่เลยนี่มันก็เจ๋งไปเลยสำหรับ top 4 จาก 55 ทีมของเอเชีย เป็นครั้งแรกประวัติศาสตร์ของเราเลยนะ ที่เราสามารถที่จะขึ้นมาถึงขนาดนี้ เพราะครั้งก่อนเราจบแค่ที่ 6 นี่ แล้วก็หลังจากที่เราแพ้ให้กับไทยในนัดนี้ เรามาฝึกฝนให้ดีกว่านี้ และเราจะกลับไปแข็งแกร่งให้ดีกว่าเดิม และคอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าประเทศไทยไม่ได้เก่ง แต่เขาแค่โชคดีแซงเราในเซต1กับเซต2เฉยๆเลย โอ้โห ผมแบบฮะเห็นคอมเมนต์นี้เอ้ย ก็พี่ไม่คมเองหรือเปล่าทำไมพี่ถึงแพ้ก็เหมือนกับไทยนั่นแหละ ไทยก็เป็นเหมือนกันระหว่างกับญี่ปุ่นน่ะ ไทยก็มีโอกาสที่จะชนะเนาะ แต่ไทยก็แพ้ ก็เหมือนกับอารมณ์ของคนไทยเลยแหละครับ คอมเมนต์นี้ผมเข้าใจดีเพราะว่าที่เราเจอกับญี่ปุ่นก็เป็นแบบนี้เลยครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าตอนไหนเราจะปลดโค้ชสักที โค้ชแก้เกมไม่ได้เลย ซึ่งคอมเมนต์แบบนี้นี่เยอะมากนะครับในคอมเมนต์ แต่ว่าก็เหมือนจะแบบท้อใจกับโค้ชคนนี้แล้ว แต่ว่าในความคิดเห็นส่วนตัวผมถือว่าโค้ชคนนี้ก็โอเคนะครับสำหรับในการคุมเวียดนาม เพราะว่าเขาสามารถเอาชนะเกาหลีไปได้3-2 เซตครับ ถือว่าโค้ชคนนี้ไม่ธรรมดานะ แต่ว่าก็ด้วยศักยภาพของไทยแหละครับ ต้องยอมรับว่าไทยเก่งจริงๆ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่าโค้ชหรือลูกทีมของเขาจุดๆๆๆมากๆ โอ้ผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับคำนี้มันให้ท่านผู้ชมไปเติมเอาครับคำนี้บอกเลยว่าไม่ใช่คำที่ดีแน่นอน แล้วก็คำต่อมานะครับบอกว่า นำต้อง 5-6 ลูก แต่ทำไมเราถึงแพ้ในเซต2ล่ะ คืออะไรเป็นเพราะอะไร ซึ่งในคอมเมนต์แบบนี้ก็คนไทยก็น่าจะรู้สึกกับอารมณ์นี้เยอะอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเราก็เจอมาอารมณ์แบบนี้มา2นัดด้วยกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่า แพ้ทุกนัด แพ้ไทยตลอด ทั้งตัวตบ ทั้งลิเบโร่ ทั้งเซต2 เราเป็นอะไรของเวียดนามเนี่ยโอ้โห คอมเมนต์นี้สุดยอดเลยครับ เห็นด้วยครับ เห็นด้วย แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนามเราเล่นได้ดีนะ แต่ 4T ก็แบกไม่ไหวหรอก เพราะคนอื่นไม่ช่วย 4T เลย ก็จริงๆนะครับ จากที่ผมดูเกมมาแล้ว 4T เป็นคนที่แบกเวียดนามจริงๆ เพราะว่าตัวอื่นจะตบไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเด่นเหมือนกับ 4T เท่าไหร่ครับ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาก็จะกล่าวว่าเวียดนามได้เหรียญสแตนเลสเหรอ มีเลือดเหรอเนี่ย <laughs> ผมอ่านคอมเมนต์นี้ผมหัวเราะมากเลย มันมีที่ไหนละเหรียญสแตนเลสก็มีแค่ทองเงินแล้วก็เหรียญทองแดง ซึ่งก็เขาอาจจะอุปโลกขึ้นมาครับว่าอันดับ4เนี่ยจะได้เหรียญสแตนเลสนะ เป็นรางวัลปลอบใจ ซึ่งจริงๆก็ไม่มีหรอกครับ เขาแค่พูดแซวๆกันเฉยๆครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับบอกว่าเวียดนามไม่สามารถที่จะก้าวข้ามไปไกลกว่านี้ได้แล้ว แต่เราเจอไทยทำให้เราเล่นยาก เรามีโอกาสนะ แต่เรายังพัฒนาไม่พอ ซึ่งในความคิดเห็นของผมก็เห็นด้วยนะครับ ที่เขาแพ้ทีมชาติไทย เพราะว่าเขายังมีศักยภาพยังไม่พอครับ เขาต้องฝึกฝนหนักกว่านี้ทั้งด้านโค้ชนักกีฬา และก็ เครื่องอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับภายนอกครับ ทั้งอุปกรณ์กีฬาอะไรต่างๆ มันเป็นปัจจัยรวมจริงๆครับ กว่าที่ทีมชาติไทยจะได้ขนาดนี้ก็เจออะไรมาหลายๆอย่างเหมือนกันครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเวียดนามด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทุกคนรอที่จะปลดโค้ชแล้วใช่ไหม เรารอวันนั้นนะ ถ้าวันนั้นโค้ชออกบอกเราด้วย โอ้โห ถ้าโค้ชได้ยินนี่โค้ชคงใจสลายแล้วล่ะครับ โค้ชบอก ผมก็ทำเต็มที่แล้วนะ แต่ไทยเก่งเกินไปเราสู้ไม่ได้ ในความคิดเห็นของโค้ชคงแบบเป็นแบบนี้แหละครับ แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วครับ เขาบอกว่าเมื่อประเทศไทยมีดีที่พรพรรณ ถ้าเราสามารถเอาพรพรรณออกไปได้ เวียดนามจะชนะแน่นอน ซึ่งคอมเมนต์แบบนี้นี่มีหลายทัวร์นาเมนต์ให้เห็นแล้วนะครับ เขาจะแบบชมพรพรรณแบบว่า พรพรรณดีมาก พรพรรณทำดี ทำให้ทีมชาติไทยชนะ เป็นส่วนสำคัญเลย ซึ่งในความคิดเห็นก็ของผมก็รู้สึกว่าพรพรรณก็มีส่วนครับ แต่ว่าลูกทีมภายในทีมก็มีส่วนเหมือนกันครับ เพราะว่าทุกๆคนในทีม ทั้งโค้ช ทั้งนักเตะ ทั้งนักตบ ก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ครับ ที่ว่านักเตะเนี่ยคือ เพราะว่าลูกไทยมีการซ้อมลูกเตะด้วยนะครับ เห็นคลิปวิดีโอในโลกโซเชียลเขาบอกมาว่ามีการซ้อมลูกเดาะเหมือนเดาะตะกร้ออะไรก็มีของบุ๋มบิ๋มแล้วก็หลายๆคนในทีมครับ ซึ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเวียดนามก็ถือว่าไม่เดือดเท่าไหร่ครับ ออกแนวแบบยอมรับมากกว่าว่าศักยภาพเขาได้แค่นี้ เขาได้ top 4 ของเอเชียเขาก็ภูมิใจมากๆนะครับ ซึ่งสำหรับส่วนตัวผมก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กับสาวๆทีมชาติไทยต่อไปนะครับ ถ้ามีทัวร์นาเมนต์หน้าออกมาแข่งขัน รับรองว่าผมมาแน่นอน ผมไม่พลาดแน่นอนครับ ผมร่วมเป็นกำลังใจให้กับสาวๆชาวไทยในกีฬาวอลเลย์บอลและก็กีฬาอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับก็มีการแข่งขันฟุตซอลเป็นรายการแค่อุ่นเครื่องครับ เพราะว่าไม่ได้มีการคิดคะแนนทำให้ผมขอไม่นำมาพูดดีกว่านะครับ เพราะว่า ผมก็อยู่ปี 4 แล้วก็ขอไปอ่านหนังสืออย่างเต็มที่นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดแชร์กดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง JJ หาเรื่องมาเล่าด้วยนะครับ เพื่อเป็นทุนการศึกษาที่จะศึกษาให้จบในปี 4 ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมจะมีคลิปอะไรมาฝากท่านผู้ชมนั้น รอติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตามช่องของเรานะ ขอบคุณครับ เพิ่นบ่แม่นผู้สาวของเฮา จื่อเอาคักคักเด้อใจ